สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่กับช่องผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆนะครับ มื้อนี้ก็เป็น คลิปแรกของผมนะครับ เขา ผมว่าผมสิมาใส่กุ้ง ตอนนี้เฮาก็อยู่สร้าง พ่อใหญ่น้อยเนาะครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง สร้างที่เฮาสิมาใส่มื้อนี้ บั้งกุ้ง ใส่ถุงมาอย่างดีนะครับ มื้อนี้เอามาหาบั้ง สุเทียมาใส่ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับมื้อนั้นได้เจ็ดสิบบาท เดี๋ยว สิถ่ายไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง อันนี้ เฮากะสิใส่เป็นบั้งแรกนะครับนี่ครับบั้งกุ้งของเฮา วิธีเสียบก็เสียบธรรมดาเลยครับธรรมดาปกติของชาวบ้านที่เขาใส่กันนะครับ น้ำแรกเข้ากะ แบกออกให้มันแปลนนะครับ วันนี้ก็แบกเป็นวงกลมแล้ววันนี้ก็ชุบลงไปเนาะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับย่ำใส่ วันนี้เอาไปใส่เรื่อยๆเลยเนาะครับเอาก็ ใส่อันที่สองครับ วันนี้พกมาหาอันครับที่จริงมีหกอันครับวันนี้ มีคนเหยียบครับแอบแล้วแป๊บ พานเมียนบ่ได้มาครับมื้อนี้ พานเมียนบ้านได้มา ผมได้มาใส่ก่อนครับผมยันครับ อันที่สองของเรา ครับนี่นะครับอันที่สอง ตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ อันสุดท้ายแล้วครับ แสงหลายครับ ผมก็ขออภัย แสงแยงตา ครับอันสุดท้าย คือสูงๆแต่ละครับพี่น้อง ก็โกดลงไป ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ย่ำใส่ เห็นมันอยู่หมองปากขวดครับ เท่ากับแบบนี้ที่เขาครับอันสุดท้าย ครับเสร็จแล้วครับ วันนี้ ผมสีผ้ายางเบิงอันที่เฮา ใส่ไว้นะครับ นี่ครับ อันที่ เอาใส่ไปประกันครับ หาอันครับ คันมีหลายก็นี่ ผมสิใส่อ้อมสางวันนี้มันบ่อ้อม นะครับอันที่สอง อันที่สามครับ นี่ครับอันที่สี่ นี่ครับอันที่ห้าครับพี่น้อง เขาก็สิ เอาพี่น้องรถอะไร สตาร์ทรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดครับ ครับวันนี้ ผมก็ ขอเวลากลับบ้านข้าวหนึ่งนะครับ ต้องหันใจมาด้านครับพี่น้อง ต้องหัน พ่อรถผ่านใจครับผ่านใจขี่รถขนเพียงครับ นี่ครับ หอดเดิน เขา ตลาดขาย นี่ครับ บรรยากาศยามแลงของ พวกเขา มันอาจจะมีงามกว่านี้ครับ ถ่ายพอท่านครับ เป็นทางเข้าบ้าน ผมนะครับ ครับฮอดซอยตามนะครับพี่น้อง ครับ ฮอดบ้านแล้วครับยังไงก็ ขอฝากกดติดตามช่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆเพื่อเป็นกำลังใจการใช้กุ้งของผมนะครับ สวัสดีครับ ต่อ จากเมื่อวานที่เขาได้มาใส่กุ้งไว้ วันนี้ น้ำเศร้าเขามายามกุ้งนะครับ ครับเสียงนก และ โอ้ย ใช้บุตัวกุ้ง นี่ครับอันที่สอง อ่ะ มันบ่มีกุ้งแท้ อันที่สาม อ้าว อย่าว่าบ่มีกุ้ง มันมากก็เห็นอยู่ว่ะ นั่นน่ะ บ่มีกุ้ง บ่ได้ยินดีครับพี่น้อง อันสุดท้าย ว้าว ปลาเข็งก็เข้า ครับผลสรุป บ่ได้ครับ ได้น้อยหนึ่งยุ้มหนึ่ง ได้กะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป มื้อนี้ขอพอส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ